ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan ในวัน กรรมกรหรือวันแรงงานนะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ในซอย ประเทศไทยเขาจะ แบ่งถนนเป็นหลายระดับ <coughs> ก็มีถนน ระหว่างจังหวัด เขาเรียกว่าถนนระหว่างเมืองก็จะเป็นพวกถนนประมาณ6เลน8เลน แล้วถ้าเป็นถนนระหว่างอำเภอก็จะประมาณ4เลน <coughs> แต่ถ้าถนนในหมู่บ้านก็จะเป็น2เลนแบบนี้ <coughs> จริงๆอันนี้ จริงเขาเรียกซอยนะครับเนี่ยมัน แต่ว่า ซอยช่างอากาศอุทิศ แต่ขนาดมันก็เป็นถนนนั่นแหละ คือประเทศไทย คุณจะออกจากบ้านตอนไหนคุณจะเข้าบ้านตอนไหนก็เป็นสิทธิของคุณ มันไม่มีว่า5 ทุ่มต้องเข้าบ้าน6 ทุ่มต้องปิดร้านนะครับอยากจะขาย <coughs> คือร้านทั่วไปเนี่ยอย่างร้านสะดวกซื้อก็จะเปิดกัน24ชั่วโมง ขายทุกอย่าง <coughs> อยากกินอะไรก็มาซื้อ ตอนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านอาหารก็จะมี ร้าน <coughs> ภาค อีสาน กับภาคใต้ซะเยอะนะครับจะเป็นอาหารใต้กับอาหารอีสานเสียเยอะ อาหารเหนือไม่ค่อยเห็นนะครับ อาหารเหนือแต่อาหารภาคกลางเป็นเขาขายทุกร้านอยู่แล้ว ตอนนี้จะเป็นร้านเสริมสวยจะมาเปิดใหม่ เขาเรียกใครใครค้าค้าใครใครขายขาย แล้วตอนนี้ตั้งแต่เขาประกาศให้ใบกระท่อม เป็นสิ่งผิด <laughs> ไม่ใช่เป็นสิ่งถูกกฎหมายแล้วก็การใช้กัญชาเพื่อการแพทย์เป็นสิ่ง ถูกกฎหมาย การใช้กัญชาไม่ใช่เป็นสิ่งถูกกฎหมายทุกกรณีนะครับใช้เพื่อการแพทย์เท่านั้น <coughs> ตามประกาศของ กระทรวงสาธารณสุขแต่ว่า ก็ไม่เห็นมีใครไม่มีข่าวการ จับคนเสพกัญชาเพราะว่าใครอยากเสพก็เสพเท่าที่ผมทราบนะ พูดถึงเรื่องใบกระท่อมกับกัญชา พอให้ใช้กันจริงๆ ก็ ไม่มีเลยนะครับ กัญชาก็แบบ เมื่อก่อนโหฮิตกันมาก ปลูกไว้เพื่อจะขาย ตอนแรกขายต้นละ300-400ตอนนี้5ต้นร้อยยังไม่มีคนซื้อ เนี่ยครับพอให้ใช้กันจริงๆกลายเป็นว่ามันไม่มีใครใช้ เหมือนยาบ้าก็เหมือนยาบ้ายาเมทแอมเฟตามีนเขาเรียกว่า คริสตัลเมทนะฮะ ตอนนี้เหลือเม็ดละสวัสดีครับ <laughs> อุ้ย เหลือเม็ดละไม่ถึง20 บาทหรือมั้ง พูดถึง ยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนก็ตอนนี้ก็เป็นสิ่งเสพติด เป็นสารเสพติดที่ผิดกฎหมายอยู่นะครับ เท่าที่ผมทราบเนี่ยเขาบอกว่า โรงงานผลิตมันอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน ก็ไม่รู้ว่าประเทศไหนนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราจะไปเขาก็ไม่ระบุชื่อ บางคนก็บอกว่า มาจากฝั่งนู้นฝั่งภาคเหนือ คือสิ่งเสพติดมันอยู่กับโลกนี้มานานแล้วนะ มันก็คงจะยากที่จะปราบไปเพราะว่ามันก็มีคนส่วนหนึ่งที่เขาได้ประโยชน์ จากการ ขายของเหล่านี้ก็เหมือนกับการพนันนะครับ <coughs> นี่ก็มีข่าวว่าจะ ทำ บ่อนคาสิโนถูกกฎหมายอยู่ <coughs> คือมันถ้าเราเริ่มต้นแล้วสักวันมันต้องสำเร็จนะครับ มันไม่สำเร็จรัฐบาลนี้ก็สำเร็จรัฐบาลหน้าก็เหมือนกับใบกระท่อมกับใบกัญชานี่แหละนะ อันนี้ก็จะมี <coughs> ชมรมแม่บ้านเขาเต้น แอโรบิก ตอนนี้ก็ไม่ใช่แอโรบิกแล้วครับเพราะว่ามันก็เต้นแบบเหมือนออกกำลังกายเนาะ เขาชื่อว่าชมรมบาสโลปดอนเมืองนะครับบาสโลปนี่ ที่ผมทราบก็คือของประเทศลาวเนาะ การตั้งชื่อว่าบาสโลปมันก็เอาของลาวมาใช้นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าคนลาวมาเห็นเต้นแบบนี้จะว่ากันหรือเปล่าเนาะ คือมันไม่ใช่การเต้นบาสโลป ทำนองบาสโลปก็ผมเห็นในเพลงสาวคำม่วน เพลงของลาวสาวคำม่วนคำม่วนน่าจะติดนครพนมไหม <coughs> อำเภอนาว่าแขวงคำม่วนใช่น่าจะติดนครพนมนะฮะ คนที่มาอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร ยุคใหม่ๆส่วนมากจะเป็นคนมาจากต่างจังหวัดนะครับคนกรุงเทพมหานคร ดั้งเดิมก็จะอยู่แถวในตัวเขต เอาเป็น <coughs> โน่นแหละครับกรุงเทพชั้นใน ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะเพราะว่า เหมือนจะขายที่ขายทางให้กับ เขาไปขายคอนโดสร้างคอนโดสร้างหมู่บ้านกันหมดแล้ว คนกรุงเทพจริงๆไม่รู้ว่ามีสักกี่เปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่า <coughs> ถ้าย้อนไปในยุค สัก50 ปีที่แล้วเนี่ยคนกรุงเทพ มีแค่4 ล้าน 4 ล้านก็คนกรุงเทพจริงๆก็ไม่ถึงล้าน ตอนนี้ประชากรในกรุงเทพมหานครทั้งที่อพยพเข้ามาแล้วก็ที่เกิดที่นี่โตที่นี่นะครับ8 ล้านคน 8 ล้านคนนี่ผมว่าครับเพราะ ชาว ทีนี้ <coughs> ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยนะเฉพาะเขตกรุงเทพเนี่ยผมว่าเขตกรุงเทพและปริมณฑลโดยเฉพาะ แถวสมุทรปราการ <coughs> ก็น่าสมุทรปราการนนทบุรี <coughs> ฉะเชิงเทรา ปทุมธานี ก็น่าจะเกือบครึ่งล้านแล้วโดยเฉพาะตามตลาด ไทยตลาดสี่มุมเมือง ตลาดที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆส่วนมากจะ เป็นแรงงานชาว พม่านะครับที่มา เข็นผักขายไม่ใช่เข็นผักขายมาทำงานบริการเข็นผักยกของอะไรพวกนั้นนะฮะ <coughs> ต้องยอมรับว่าคนพม่าเขาขยันแล้วก็อดทนจริงๆเขาพูดน้อยด้วย คืออาจจะพูดไทยไม่ได้เนาะมันจะให้เขาพูดมากก็ไม่ได้ ก็ใกล้จะถึงบ้านผมแล้วนะ สวัสดีครับ <laughs> ก็ตกเย็นเขาก็นั่งเสวนากัน ก็เหล้าขาวสักเป๊กสักกรึบ อันนี้เป็น เขาว่าเรียกว่าคิวรถสองแถว คำว่าคิวก็คือภาษาฝรั่งนะภาษาอังกฤษ คือการเขาเรียกอะไร การต่อแถวตามลำดับเนาะ ต่อคิวคิวอิง ที่ตอนนี้คือ จะเป็นขึ้นชื่อคือ การต่อคิวใช้บริการไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถเมล์ รถตู้ต่อคิวซื้อของซื้ออะไรของคนไทยกำลังเป็นที่ จับตาหรือว่าเป็นที่ชื่นชมของ คนต่างชาติมากประเทศอื่นเขาก็มีนะคิวเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งที่ฝรั่งเขาเห็นและทึ่งมันคืออะไรครับเนี่ย ศาลพระภูมิ ทุกบ้านจะต้องมี ถึงจะไม่มีศาลพระภูมิก็จะมีหิ้งพระ ศาลพระภูมิน่าจะเป็นศาสนาฮินดูนะครับ พราหมณ์ฮินดู พราหมณ์ก็นับถือพระพรหม แต่ฮินดูนับถือเทพเจ้า <coughs> ผมนับถือศาสนาพุทธ ก็นับถือพระพุทธเจ้านี่แหละ กับข้าววันนี้ก็ได้ไก่ใต้น้ำ ยังไม่เคยกินเหมือนกัน เคยได้ยินแต่เขาพูดว่าไก่ใต้น้ำไม่รู้รสชาติมันเป็นยังไง บ้านผมอยู่ซอยสุดท้าย เป็นซอยตัน ฝนตกมาน้ำก็จะขังแล้ว และประเทศไทยเขามีกล้องวงจรปิดนะครับ ใครทำอะไรผิด ไม่ใช่ใครทำอะไรผิด ใครทำอะไรก็จะถูกจับโดยกล้องวงจรปิด หนียากรอดยาก แล้วคนไทยเขาก็จะจอดรถแบบนี้แหละครับ แต่ก่อนจอดไว้แบบนี้ไม่ได้นะ หาย ไม่หายรถก็ล้อหาย โดยเฉพาะล้อแม็ก ตอนนี้ไม่มีใครขโมยแล้วก็แปลกเนาะ ไม่มีรถหายแล้วนะครับ 15 ปี 10 ปีมาเนี่ย ถ้าหายก็คือนู่นครับ เขาบอกส่งไปประเทศเพื่อนบ้านอีกแล้ว แต่ตอนนี้คือมันไปไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามันไม่อยากขโมยนะ มันไปไม่ได้ เพราะว่ากล้องวงจรปิดมันมี แล้วก็ความเข้มงวดของเจ้าที่เขา พูดถึงรถยนต์บางบ้านก็มี 3-4 คันนะครับ มีคน 2 คนมีรถ 4 คัน มอเตอร์ไซค์อีก 4 คัน <laughs> จอดกันระเกะระกะอย่างเงี้ย ครับถึงบ้านแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของผม ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ